ไปต่อกันที่จังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งทางจังหวัดพะเยาค่ะ ก็ได้เชิญเที่ยวงานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ปลัดจังหวัดพะเยาได้ประชุมคณะทำงานการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลกครั้งที่หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดพะเยานะคะได้ร่วมกับมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทย พี่น้องอิ้วเมี่ยนทั่วโลกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้กำหนดจัดงานขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยา เพื่อสืบสานและรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม การเชื่อมความสัมพันธ์และเกิดความสามัคคีในกลุ่มชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยน สร้างการรับรู้และความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมให้แก่ประชาชนส่วนใหญ่ในสังคม และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ภายในงานมีเวทีเสวนาวิชาการ นิทรรศการเครื่องเงิน กิจกรรมแสดงบนเวที มีการสาธิตวิถีชีวิต และการละเล่นของอิ้วเมียน การร้องเพลงอิ้วเมียนดั้งเดิมและร่วมสมัย การประกวดธิดาอิ้วเมียน ตลอดจนการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอิ้วเมียน ซึ่งก็เป็นการนำเอาทุนทางวิถีอิ้วเมียนมาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เช่นผลิตภัณฑ์เครื่องเงิน ผ้าปักเครื่องแต่งกาย และผลิตภัณฑ์ของฝากอิ้วเมียนค่ะ
เดี๋ยวหากใครไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเรา
ค่ะ
NBT North เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อมูลข่าวสารที่เกิด